ไม่คุยเลย สวัสดีค่ะ มาถึงก็เย็บเลยนะคะ วันนี้มา ต่อขอบกางเกงเอวต่ำค่ะ อย่างอื่นเราต้องเอาขอบกางเกงออกก่อนนะคะ ขอบ เลาะออก เลาะขอบกางเกงออกเลย แล้วก็หาผ้ามา ต่อ สีอะไรก็ได้ค่ะ เราชอบสีอะไรเราก็เอา บังเอิญกางเกงตัวนี้มันมีผ้ากางเกง ขากางเกงอยู่แล้วค่ะ เขาตัดขาสั้นก็เลย เหลือเศษผ้าก็มาต่อๆกัน เดี๋ยวจะให้ดูว่า ความพยายามในการต่อหลายหลายขั้นตอน นี่การต่อขอบกางเกงนะคะ ข้างหลังนี่ต้องเอายาวกว่าข้างหน้านะคะ หมายถึงว่าสูงน่ะ สมมติว่าข้าง หน้าสูงประมาณ1 นิ้ว ข้างหลังก็สูงประมาณ2 นิ้วครึ่ง เพื่อว่ากางเกงมันจะไม่หงาย นะคะ ตามธรรมชาติของกางเกงมันเอวข้างหลังมันจะสูงอยู่แล้ว นี่มาดามก็เย็บเลย พอมันถึงกระดุมมันจะเย็บยากนิดหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้เอาตีนผีขาเดียว ตีนผีนี่มัน กลัวมันจะติดกระดุม กระดุมเป๊ะนะคะ กระดุมที่เขาตอกไว้ตรงกระเป๋า จากเราก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษของเรา ในการเย็บให้ได้ ง่ายๆสไตล์มาดามนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ ปัดขึ้นไปเลย เห็นไหมคะว่า เอวต่ำกางเกงเอวต่ำซิปมันก็จะเล็กๆสั้นๆเองเนี่ย ซิปมันก็จะสั้นๆเราก็ต่อขอบขึ้นไป เสร็จแล้วข้างหน้าตรงรอยยื่นเราก็พับผ้าเข้ามาเลย ง่ายๆของเรานะคะไม่ใช่ง่ายๆของคนอื่น ตาม Madam Kapi ง่ายๆสไตล์ Madam Kapi นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะวัดไว้เลยว่าเอาเท่าไหร่ให้มันเจอกันตรงไหน อยู่นี่แม่บางทีก็หาไม่เจอ นี่ค่ะ เนี่ยขอบเก่าของมันนะคะ นี่ก็ขอบเก่าแล้วก็มาใส่เลย เวลาวัดผ้านะคะผ้า ข้างล่างให้เท่ากับกางเกงตัวล่าง ข้างบนให้เท่ากับขอบกางเกงนะคะ มันจะได้ พอดีกับ เอวของกางเกง เพราะเราเอาเอวเก่ามันเนี่ย เราแค่ต้องการความสูงของเอวเท่านั้นเอง เราขีดขอบเอวก็ขีดไล่ๆไปเรื่อยๆ นี่ค่ะข้างหลังที่มาดามบอกว่า มันจะสูงกว่าข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม มันจะยาวกว่ากัน เพื่อว่ากางเกงมันจะได้กอด เขาเรียกกอดเนาะภาษา เสื้อผ้าเขาเรียกกางเกงมันจะได้กอด กับเอวของเราไม่อ้า มาดามก็กัดเอาไว้ ปลายข้างนี้มันมีกระดุมติด นี่ค่ะ เราก็ต้องระวังมันนิดหนึ่ง กระดุมของมันเก่าอยู่แล้ว กระดุมที่ว่าของเก่ามันมีอยู่นะคะ หูมันเราก็ไม่ เราเลาะแต่ข้างล่างนะคะ ข้างบนเราไม่เลาะ เพราะว่าพอเราเย็บเสร็จเราก็หูติดเหมือนเดิม ทุกอย่างจะเหมือนเดิม แต่เพิ่มตรงความสูงของเอวเท่านั้นเอง นี่ค่ะ ก็จะได้กางเกง ที่มันมีขอบสูงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ติดกระดุม แซกกระดุมอีกอันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ มองไม่เห็นเลย แต่ว่าอันนี้ต่อหลายต่อมากเลย นี่ค่ะ เกงเอวต่ำทำให้เป็นเอวสูง เพื่อสวอย่างเราจะได้ใส่ได้ ขอบคุณมากนะคะ Madam Kapi Tanner ขอบคุณมากค่ะ